จะพาดูเคยสดๆครับนี่ นะครับ ลุงเขา ช้อนขึ้นมาครับนี่ มันมาเฉพาะช่วงนี้นะครับลุง
อันนี้มันเขาเรียก ตามฤดูกาลเขา
โอ้นี่ครับตอนนี้ก็วันที่
วิถีชีวิตประมงพื้นบ้านตามฤดูกาล
2 กันยาครับ2 กันยา 2565
เอาไปลงตาเอาไปลง TikTok ได้เลย
โอ้ดูเคยสดๆครับนี่
บอกว่าเคยทำกะปิเนี่ย
เนี่ยนะครับที่เขาเอาไปทำกะปิ
บอกว่ามาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
มาจากชลบุรีครับไกลมากเลย
ชลบุรีชลบุรีไม่ไกลโอ้ยก็ชลบุรีก็มีเคยนี่
<laughs> เคยครับ
ของดานของไหลของเนี่ยมีหมดนี่
โอ้
แต่เดี๋ยวมันไปหนูแหละเนี่ย
ในตัวมันเป็นมันเต้นเหมือนกุ้งไหมครับ
เหมือนเลยโดดเป๊ะๆเลย
เดี๋ยวจะจับ
นั่นน่ะไปดูที่นู่นน่ะ
เนี่ยเขากำลัง
ให้ดู
เดี๋ยวไปดูนู่นน่ะจากที่ก็เอาอ่ะเวลาก็สะบัดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะ
นะครับ
เนี่ยเขากำลังล้อมอยู่เนี่ยไง
นี่ครับ เป็นตัวกุ้งนี่แหละ
เนี่ยเขากำลังล้อมอยู่เนี่ย
นี่ครับนี่ครับ
เดี๋ยวไปดูอ่ะที่มันยังดิ่นเนี่ย
ดูที่เขา เรียกว่าการล้อมนะครับว่า
ล้อม
ล้อม
ไปเจอเคยแล้วก็ล้อมลากขึ้นฟัง
จับเคย มันจะมีช่วงนี้ครับเฉพาะช่วงนี้ ช่วงเดือนกันยาใช่ไหมลุง
ตั้งแต่เดี๋ยวตั้งแต่เดือนพฤษปลายพฤษภา
ปลายพฤษภา
ปลายพฤษภาถึงต้นตุลาเนี่ยหมดแล้ว
อ๋อแสดงว่าช่วงหน้าฝนช่วงหน้าฝน
อ๋อ 3 เดือน ช่วงหน้าฝนเอาง่ายๆครับ
ช่วงหน้าฝนน่ะ
นี่ครับเขาก็ลากตรงริมหาดนะครับตรงนี้ริมหาดบ้านเพ ระยองนะครับ
อันนี้หาดสวนสนนะ
ฝน
อะไรครับอ๋อหาดสวนสน
สวนสนพาไปเห็นเกาะเสม็ดด้วย
ฝั่งนู้นเป็นเกาะเสม็ดครับนู่นนะครับใครเคยมาน่าจะหลายคนครับ มาเสม็ดเสร็จทุกเคย นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปดู
เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูบอกว่ามาเสม็ดเต็มทุกคน
นี่ครับ
เต็มมาเต็มน้อยไม่ว่ากันนะ
นี่ครับ
กำลังยิงเป็ดเลย
เขาลากถึงตรงนู้นเลยใช่ไหมครับเนี่ยลากถึงชายหาดเลย
นี่นะครับเนี่ย นะ เนี่ยดูมัน
แสดงว่าขึ้นทุกหาด
ขึ้นตอนนี้ช่วงนี้ขึ้นตั้งแต่หาดวังแก้วนะวังแก้วแหละ แหลมแม่พิมพ์วังแก้วสวนสนแล้วก็หาดแม่ลำพึงเนี่ยเข้าหมดเลยตอนเนี้ย
โอ้
แล้วแต่มันเข้าน้อยเข้ามาที่ไหนอ่ะ
เยอะเข้าน้อย นี่ครับทำเสร็จแล้วก็ตีเป็นวงกลมประมาณนี้ครับ เกาะเคย
อันนี้โลเท่าไหร่ครับไปขาย
อันนี้วันนี้ 30เดี๋ยวถ้าว่าไม่มีคนผมก็เอาไปทำกะปิขาย
อืม
มีแม่ไม่มีคนมาซื้อเลย
มันจะมีคนมารับหรือว่าเราเอาไปขายเองครับลุง
ครับเดี๋ยวเขามาเลยเขามาถึงตื่นถึงที่เนี่ยแหละเขาก็มาจากข้างบนกันเนี่ย
โอ้
เราก็ล่างให้ดีถ้าล่างไม่ดีเดี๋ยวมันมีขยะมีอะไรต้องเอาขยะออกหมดแหละ ครับ
ก็ไม่ การเท้าออกนะครับภาษาฝรั่งเศสบ้านผมก็เรียกว่าการเท้านะอย่างนี้นะ
เออ อ๋ออันนี้ก็เรียกการเลือก
เท้าออก ในการเลือก
ลูกปลาออก
เลือกปลาอ่อนอ๋อมีปลาติดมาด้วย
มีครับปลาปูกุ้งมีหมดแล้ว
นะครับ นี่ครับใครที่ชอบกินน้ำพริกกะปิดูสดๆเลยครับนี่
นี่เอาไปชุบแป้งโกกี้อ่ะเนาะ
ทอดได้เลยเนี่ย
เอาไปชุบแป้งโกกี้
กุ้งชุบแป้งทอด
ง่ายง่ายง่ายๆก็ชุบแป้งโกกี้แล้วก็ไอ้ ถ้าจะให้ง่ายก็ตำน้ำพริกเกลือมาราดเลยกินเลยแบบกุ้งเต้นอ่ะ
อืม
คล้ายๆไอ้ กินมันออกกะปิเนี่ยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมชิมให้ดูเนี่ย
กินได้เลยแน่นอนกินเลย
นี่ครับลุงบอกว่าชิมได้เลย
กินได้เลยครับ เนี่ยกินแบบเนี้ยเนี่ย
มันกุ้งไอ้ฝอยบ้านเราพี่
มันก็กุ้งฝอยเนี่ยกินเลยเนี่ย
โอ้ หวานดีครับหวานช่วยๆเลย ลองดูพี่ มันจะหวานๆเค็มๆอ่ะ
ก็มัน
ออก
เราให้มันเด็ดน้ำหน่อย
ออกน้ำทะเลนิดนึง
ก็เราจะกินให้มันเด็ดน้ำหน่อยกำให้น้ำออกอ่ะแล้วคราวนี้มันก็มีรสชาติของมันเลย
ดีนะที่กดมันเป็นกุ้งเคย
เนี่ยแบบเนี้ยมันตะเด็ดน้ำแล้วเนี่ย
พี่ชาติเอาไหม
นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูสดๆครับนี่ ลุงห่อขึ้นแล้ว
ของพวกนี้ไม่ต้องกลัวมีพยานนะของน้ำเค็มนี่ไม่ต้องกลัวพยานเลย ถ้าของน้ำก้อยผมไม่รับประกันหรอกเอ้ยน้ำจืดอะ
ไปดูนี่ครับสดๆเลยตรงนี้
ผมตาเขาเรือใบมาแล้วนะตีตาเรือใบอ่ะเขาไปฟ้องผม
ลุง
เพราะว่า
พี่ไปดูสดๆไหม
ฟ้องการท่องเที่ยวแต่
เดี๋ยวผมพาไปดูสดๆครับ โอ้ อันนี้ยังเป็นๆอยู่ใช่ไหมครับ ตรงโอ้นี่ครับ พี่เขาลากขึ้นมาสดๆเลยครับเนี่ย โอ้ เหมือนกุ้งฝอยบ้านเราเลย นี่ครับ โอ้เอาไปก้อยนะลุงเนาะ ก้อยมันลาบลาบไปกุ้งฝอยอะยำกุ้งฝอยที่เขาไปไอเนี่ย
มีพริกเกลือใช้ได้แล้ว
เออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าไปนี่ดึงทางนี้ ดึงทางนี้ช่องนี้น้ำ
โอ้ ยาวมากครับโอ้โหอันนี้ก็ได้หลายโลนะครับเนี่ย นี่ท่านผู้ชม เคยสดๆเต้นลุกๆดิกๆครับ กุ้งเคยนะครับที่เขาไปทำกะปิ โอ้ ลุงลากทุกวันไหมครับ
ก็ทุกวัน
อันนี้เขาเรียกอวนหรือว่าอะไร
ผ้าบาง
ผ้าบาง
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพลิกแล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ลุง เอานี่ออกก่อน มันมาช่วงหน้าฝนนะครับ ลุงบอกว่าช่วงหน้าฝนช่วงพฤษภาตรงนี้นะครับ
นี่ก็หมดแล้ว
เดือนไม่กี่เดือนก็หมดแล้ว
อีกประมาณสักตุลาลุงบอกว่าตุลาเนี่ยก็น่าจะหมดแล้วนะครับนี่ตามหาดยาวไปนู่นนะครับนี่ ยาวไปนู่น
ดึงขึ้นบนอย่าไปดึงลง
ดึง
มันจะมาช่วงเช้าเหรอครับลุง ช่วงบ่ายๆมีไหม
มีบางทีก็มี มีถึงมืดก็มี
โอ้ นี่ครับ ดู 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 ยาวๆไปเนี่ย โอ้ย เป็นล้านๆตัวพี่น้อง นี่ครับ ดูตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ย เต้นดึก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 เลยครับเนี่ย นี่ครับ โอ้ เนี่ย พี่มาดูนี่ สดๆเลย เนี่ยกำลังเต้นอยู่เลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวจะใสๆ เดี๋ยวผมจับตรงนี้ให้ดูก็ได้ มาดูตรงนี้ อื้อหือ ใสๆครับ กุ้งเคย เคยเห็นกุ้งเคยกันไหม ใสมากเลยพี่ เขาบอกกินได้เลยนะเนี่ยท่านผู้ชม แต่ว่าสงสารน้องก็เลยจะไม่กิน <laughs> เดี๋ยวผมชิมให้ดูก็ได้ตัวหนึ่ง นี่นะ
ออกรสชาติมันจะออกเค็มๆหวานๆ อร่อยอยู่
แกัดๆเลยพี่ สงสัยเคี้ยวทราย นี่ครับ ก็จะมา
เสี่ยตั้มไม่มา ถ้าเสี่ยตั้มมาเนี่ยว่า
ไม่ ถ้าเรามาเราน่าจะทำเครื่องลาบมาด้วย โอ้ย พลาดเลยท่านผู้ชมนะครับ ทำเครื่องลาบมาเนี่ย โอ้โห
ทีหลังมาเอาไอ้ข้าวคั่วข้าวไร
<laughs> ได้ครับ นี่ครับ ยาวเต็มเลยครับ เคย เขาเรียกว่าผ้าขาวบางนะครับ ผ้าขาวเนี่ย ผ้าซ่อนเนี่ย บ้านเราเรียกผ้าตาข่ายมั้ง อู้ย ดูตรงนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม เป็นแพเลยครับ เป็นแพเลย นู่นน่ะ ยาวไปนู่น ลุงก็เขย่ามาครับ เขย่ามาเรื่อยๆ นี่ครับ วันหนึ่งได้เยอะไหมลุง ถึง
บางวันก็ได้ 50 60 โล
ช่วงนี้ โอ้ เอาไปขายเลยใช่ไหมครับ หรือว่าเอาไปทำกะปิ
เอาไปทำเองมั่ง
อ๋อ
ขายมั่ง
คนเขาสองสามคน ขายคน
เขาได้กันบางคนก็ 500 โลก็มี
500 โล
จ้าจ้า
โอ้
500 โล
นี่ครับ วิธี
ถ้าสองคนแบบตายายแบบนี้ก็ได้ 50 โล 60 โลหรือ 100 นึงอยู่แค่นั้นแหละ
แบบว่าประมงพื้นบ้านอ่ะนะลุงเนาะ
จ้า ประมงพื้นบ้านแหละ หากินชายเล
นี่ครับ
ชายเล ก็ได้เยอะ เรือ 2-3 ตันค่ะเขาอ่ะ
โอ้ เอาเรือลากเอานะ
จ้า เรือที่เขานั่งกันตรงนี้
ครับ
ตรงนี้น้ำตื้น
นี่ครับ มาแล้ว โอ้ นี่ครับ
มันน้อยวันเนี้ย
เดี๋ยวดึงกลางครับ
สวัสดีครับ
โอ้
มา โอ้ย กำลังกินเคยสดเลยเนี่ย กำลังลากอยู่เลยเนี่ย
สั่งแม่ค้าพริกเกลือสักถ้วย
ค่ะที่มีนะ
เนี่ยจิ้มได้เลยเนี่ยสดๆเนี่ย
เหรอ
ถ้าเอาพริกเกลือมานะครับมันคล้ายๆกุ้งฝอยบ้านเราเนี่ยพี่น้อง ที่ฝรั่งเศสเขาก็เรียกกุ้งฝอยนะครับเนี่ย
จ้า
นี่พี่ นี่ก็เตรียมไว้แล้ว
นี่ครับ อู้เพียบครับ
ตอนนี้มาอยู่ ชายหาดอยู่
เดี๋ยวเราก็ จะ ถ่ายประมาณนี้นะครับให้ดูแล้วก็ นี่ครับ
คือพี่มาทางอะไรนะ
มันเยอะจริงนะครับไม่รู้ว่าจะว่าไง
เลี่ยงมาแล้วก็มาออกทาง
ผมว่าได้วันหนึ่งก็50-60 โล
อะไรนะทาง บ้านค่ายนะ
เอาแล้วครับ
อ่า
เป็นทองไปก็
ไปเรื่อยๆนะครับ
ไล่ทองไปด้วย
อ่า
เอาโอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อน ครับ
มา
เดี๋ยวจะให้ดู
กินก็วันไปกินกุ้งเต้น
<laughs> ให้ดูกุ้งเคยครับประสบการณ์ครั้งแรกผมก็เคยเจอเนี่ยแหละเห็นแต่อยู่ในขวดกะปินะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นกุ้งจริงๆผมนึกว่าเป็นปลาลูกอ่อน
กะปิต้องซื้อจากชาวบ้านถึงจะได้ของที่ทำจากเคย
อ๋อ
ถ้าไปซื้อตลาดมันจะเป็นผสม
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าชาวบ้านเขาจะใช้เคยล้วนๆเลย
นี่ครับ เคยล้วนๆนะครับ
จ้า
เนี่ยไปถึงหมักเกลือตาก
เขาหมักเกลือแล้วก็ตากแล้วก็ตำ
หมักเกลือไว้คืนนึง
ใช่ครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปราชการต่อนะครับ ไปพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกัน
สวัสดีครับ
ครับ